สีม่วงมีห้าคนเองเนี่ย
เฮ้ยติดมนุษย์ต่างดาว
ไอ้คนไม่ครบคนไม่ขาดไปคนนึงไงเว้ย
มนุษย์ต่างดาว
เฮ้ยแล้วแล้วหน้ากากไอ้นี่
ไม่เป็นไรพี่โอ้โหระดับเราแล้ว
ได้ไม่เป็นไรโห มันอยู่ที่ฝีมือ
รอบหน้ารอบหน้ารอบ
ต่างดาว
ว่ะเนี่ย
หน้าเดี๋ยวแก้ตัวใหม่รอบหน้าเดี๋ยวค่อยเชิญใหม่
โอ้
มนุษย์ต่างดาว
มนุษย์ต่างดาวมะนาวต่างรุ่น
อืม
โอ้
เยส
สุดยอด
ด้วยเสียงไอ้นี่ว่ะ
เฮ้ย
เออเสียงไอ้นี่ด้วยอ่ะ
เสียงเอเลี่ยนเสียงเอเลี่ยน
เออเซอร์ PowerPlay เฮ้ยเครื่องบินขึ้นดูดิขึ้นได้ไหมวะ
ไม่มีอะไรข้างบนด้วยเห็นปะ
เฮ้ยมีกัญชา
เห็นพี่
มีกัญชาให้เก็บมีกัญชาให้เก็บ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้มันอยู่วงอันนี้ไง
ตรงนั้นอ๋อ ใช่จริงด้วย
ตรงสีเหลือง
เฮ้ยมีกัญชา มีกัญชาเก็บกัญชาดิ เฮ้ยผมเมากัญชา
อะไรวะเนี่ย
เมา
เฮ้ยผมเมากัญชา
เฮ้ย
อ๋อเมา
ผมเมา
เมา
กัญชา
กัญชา
เมา
เมากัญชาเฉยกู
ไอ้เหี้ย เฮ้ยกัญชาอย่าไปเก็บเฮ้ยเมากัญชา
<laughs> เก็บมาเบา
เมากัญชาโว้ย
เมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย
น่าจะอีกพักนึงอ่ะเนี่ยหมดแล้ว
เฮ้ยหายแล้วเว้ยหายแล้วเว้ยหายแล้ว
เมาแล้วเว้ยสั่งแล้วเว้ย
โอ้ย
เฮ้ยผมตกทะเล
ยิงหัวไม่ตายคืออะไรวะ
ผมตกทะเลไอ้เฮ้ยผมตาย
อ๋อมีปืนให้หลายกระบอกเลยด้วย หมาป่าคืออะไรอ่ะ
โอ้ตายอ่ะเฮ้ยห้ามตกทะเลนะไม่ระวัง ผมตายผมตกทะเลไปแล้ว
ตายเลยเหรอ
หมาป่าคืออะไรอ่ะ
ไอ้ยมีเกลลิ่งมีเกลลิ่ง
เก็บอย่าเพิ่งยิงเด้มาโทษเดี๋ยวเพิ่งเอาเก็บหมาป่าก่อนแป๊บ
สวย
คืออะไรหมาป่าอยากรู้ลองดูดิ เฮ้ย เฮ้ยแปลงร่างได้ยันโด
เฮ้ยเป็นคนแปลงร่างเป็นหมาป่า
ฮะเดี๋ยวได้
เฮ้ยแปลงร่างโอ้โห
โอ้ช้า
เฮ้ย slow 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 เอ้ย
เฮ้ยของผมเก็บ slow ผมเก็บ slow มา
เฮ้ยยา slow เอ้ยได้กลิ่นอายของ จี ที เอ Vice City เลยว่ะเฮ้ยยา slow Vice
ไวซิตี้ก็มา
เฮ้ยอย่างเท่อะเฮ้ยเฮ้ย
City เฮ้ย
job นี้แม่งมัน
ยา slow
ต่อยแม่งไหลแตก
จริงว่ะ job นี้แม่งมันจริง
เออไม่หมดนี้มันมากอ่ะ
นี่แปลงร่างเป็นหมาป่าแปลงร่างเป็นหมาป่าโอ้โหอย่างที่
เฮ้ยกลิ่นอายกลิ่นอาย จี ที เอ Vice City เก็บยา slow เออยา slow Vice City
The Flash The Flash นี่ต่อยแหก
อ้าวกูอยู่ในโดงสีส้มเลยเนี่ย
โอ้เป็นแป๊บเดียวเองอะไรวะหมดมันเลย
เออหมดนี้สนุกว่ะ
เออเหมือนทอนเลยเหมือนเหมือนแมปทอนเลยคล้ายๆกันเลย
ใช่ใช่
มีเก็บงงเหรียญอะไรด้วยเลย เฮ้ยกัญชาเอามานี่
เดี๋ยว
อ๋อถ้าเก็บนี่คือเป็นทุกคนป่าวะ
ไม่พี่เฉพาะคนที่เป็นเออเฉพาะคนที่เก็บ
ไอ้นั่นอะไรวะเนี่ย
หมาป่าไงหมาป่า
เอาไป
ข้าจะมายิงจังเลยวะสาได้ได้นะ
วันนี้พี่สาทำอะไรอ่ะ ทำอะไรพี่ทำอะไร
โอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้
ทำอะไร ทำอะไรทำอะไร
ยิงไม่โดนเลยว่ะ
แหมพี่ต้องหัดอีกเยอะ
โอ้ย
เฮ้ยเรื่องอเมริกันว่ะเออเออ
หมาป่ามาอีกแล้ว พี่ slow slow
เอ้ยหมาป่าแม่งไม่ตายเฮ้ยตลกเอ้ยมีคนเก็บกัญชาไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งจะเป็นจะเป็นทั้งทีมเลยนี่หว่าถ้าใครเก็บกัญชา
slow slow ขอเก็บหน่อย
เอ้ยทำไมหมาป่าไม่ตายอ่ะ
นี่ slow motion เอาเก็บไม่ได้เฉย what the fuck ต่อยแม่งต่อยเลยดิ
เฮ้ยทำไมหมาป่าแม่งไม่ตายวะ
เออไล่ต่อย
ต่อยต่อย
หมาป่าเฮ้ยทำไมหมาป่ามันไม่ตายอ่ะ
ต่อยต่อย ผมมันวะ
โอ้โหแตกอีก
โคตรมันเลย
เอ้ยใครเจอหมาป่าวิ่งไปเก็บหมาป่าไอ้เหี้ยคนอย่างโกงไงไอ้เหี้ย
โอ้ป่าป่าไว้
เออใครแม่งเก็บ
เฮ้ยยาสโล
นรกมาก
slow น่ะโอ้โหไอ้เหี้ยเป็น จี ที เอ Vice City เลย
ใช่ Vice City ยา slow อย่างนี้เลย
โอ้ยกระสุนหมด
โอ้ slow motion ตามภาพ
โอ้ยโอ้ย
นี่ไง
โอเคหมดแล้วหมดแล้ว
หายแล้ว
skill skill แฟรงกินอ่ะ
เออสโลอีกแล้วเออ
ใครเอ้ยใครเก็บอีกแล้วใครเก็บอีกแล้วเนี่ย
โลอีกแล้ว
โอ้โห
เพิ่งจะหาย slow เมื่อกี้ โอ้ไม่ได้กันกูไม่นะ slow ตามภาพโอเคหายแล้ว
ลงตามภาพโอเคหายแล้ว
โอเคฮะ
เฮ้ยเฮ้ยดัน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 
เฮ้ย minigun
โอ้ minigun เจอ sniper ไรประโยชน์พี่
หายแล้วศัตรูมันเก็บ
อู้เหี้ย
เฮ้ยใครไปเก็บอันนี้มาไอ้มันจะหันไปซ้ายขวาซ้ายกับขวามันจะหันตรงข้ามกัน
กล้องกลับด้านนี้ เอ้ยโอ้ยเล่นระบาด
เรียบร้อยจบครับ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเพะ เอ้ยมีอีกรอบนึงมีอีกรอบนึง
ที่หนึ่ง
มีอีกรอบเว้ย
โอ้ easy
อีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยหมาป่าแม่งโกง
นี่ขนาดต่อให้หนึ่งนะเนี่ยต่อให้หนึ่ง
หมาป่ามันหมาป่ามันโกง หมาป่ามันโกง
ห้าต่อหกห้าต่อหก
เอ้ยแล้วทำไมเอเลี่ยนมาเป็นพลังหมาป่าได้ยังไงวะน่ะ
ผมเก็บเหรียญตามแบบไงพี่
มันเก็บมันเป็นซุปเปอร์เซนไตเปล่าวะ
เก็บเหรียญเก็บเหรียญหมาป่าอะเก็บเหรียญหมาป่าอะ
ใช่พี่ซูเปอร์เซนไตมนุษย์หมาป่าแห่งเห็นไทย
โอ้โห
เอ้ย
เป็นกาโอเรนเจอร์เป็นกาโอเรนเจอร์เลย
แมแบบนี้เอา
ว่า
ทำไมห้า
แบบนี้
พี่ผม
คนมันตึงจังวะ
ผมผมมนุษย์หมาป่าหลุดมาจากเซนไต
ผมบอกเลยไง
แม่งมีแม่งมียา slow ใน จี ที เอ Vice City ด้วยแม่งสุดยอดเลยว่ะ
เจ๋งโกด นะโอ้นี่ขนาดนี่ขนาดต่อให้หนึ่ง
เออเอาเว้ยไว้รอบนี้แก้ตัวหน่อยเว้ย
หยอกอยู่ ไปพี่หมาป่าอยู่ไหนคอยเล่นเอกมันว่ะ
ไปลุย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 
ตีกันช้ากันช้า
เก็บกัญชาแล้วจะเมา
เฮ้ยอย่าไป
เราเก็บ
เก็บ
เก็บกัญชา
ไม่ได้พี่
เลย
อย่าไปเก็บอย่าไปเก็บโอ้โหเก็บกัญชาอีก
โอ้ยเมา
มาโอ้โหแม่ไปลุงแดงมาเองเลยเนี่ยโอ้โห
เยอะ
ลุงแดง
มันมึนจังวะ
โอ้ย
สวัสดีพี่สาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยผมยิงไม่โดนเลยผมเมา
เมาเมา
เฮ้ยอย่าไปเก็บอย่าไปเก็บกัญชา ยิงไม่รู้เรื่อง
ไม่เป็นไรพี่มันดิ
เก็บอย่างอื่นเก็บอย่างอื่นใช่
เก็บมาป่าพี่เดี๋ยวพี่ก็ไอ้นี่อีก
เฮ้ยหมาป่าตรงกลางเฮ้ยหมาป่าตรงกลางไอ้เหี้ย
มาป่าตรงกลางมาป่าตรงกลาง
เฮ้ยหมาป่าเฮ้ย
มาป่าตรงกลางมาป่าตรงกลางตรงกลาง
โอ้โหยิงโดนยิงตายอีก
ไม่คน มีเดช
เชี่ย
เฮ้ยเอาเด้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 มาเฮ้ยมันมีคนมาป่าป่าไอ้เฮ้ยหมาป่าหมาป่า
มันเลยเยอะเด้
ขึ้นที่
มาป่ามันดุอ่ะ
หมาป่ามันดุพี่ขึ้นที่สูงมันไม่ตายด้วยหมาป่า
นี่แน่หมัดเดียวตายวันพันแมนที่ปากก่อนยูโน่
อ๋อ มันถึกมั้งมันถึกมันถึก
ยูโน่ยูโน่วันพันแมนยูโน่พี่ต่อยทีเดียว
ยาสโล
เฮ้ยสโล สโลตามภาพต่อยหัวทิ่มเลย
กูระเบิดดิชิบหาย
เฮ้ยไปเก็บเวลาดิใครก็ได้ไปเก็บเวลาดิ
อุ้ยเอา โอ้ยเชียโดนปีศาจยิง
ใครก็ได้ไปเก็บเวลามาคนนึง ด่วนๆเลยด่วนๆเลยเดี๋ยวเป็นหมาแล้ว
พี่หมาป่าอยู่ไหนอยากเล่นอีก
เฮ้ยผมเข้าตรงนี้ก่อนเฮ้ยมีคนสโลว์
เฮ้ยสโลตามภา
ยาสโลอีกแล้ว
พโอ้โห
ตีให้เข้าหัว
เฮ้ย อาร์ พี จี อาร์ พี จี
ไปไปรู้แบบ
เก็บยาสโล
อย่ากิ้งพี่อย่ากิ้งอย่ากิ้ง เก็บมาทำไมเก็บมาทำไม พี่มามามาเร็ว ขอเล่นหน่อยเรากูเล่นห้าห้าหกอันแล้วละ
โอ้ยเฮียเป็นคนไม่ได้
พี่พี่ตาวันนี้พี่ทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นคนเป็นหมาป่าไอ้ตอนนี้เป็นคนเดิมไอ้เหี้ย ไอ้ระวังหมาป่าระวังหมาป่าขึ้นที่สูงไว้ขึ้นที่สูง
นี่ต่อยหัวแตก <laughs> มันมัน โอ้ขึ้นที่สูงจะหลบพ้นแล้วพี่วันนี้พี่ตาทำไรอ่ะ
ไอ้ยอย่าอย่า อย่า
ทำไรพี่ทำไรเก็บมาพี่จี้เหรอไอ้มันไม่ขายหรอก
อย่าไอ้เหี้ยอย่ายิงก่อนก็ไม่ได้ เออเหี้ยเอ้ย อาร์ พี จี มีอยู่ อาร์ พี จี เอ้ยมีคนมีหมาป่าสองคนหมาป่าสองคนระวัง
เฮ้ยวิ่งคนเร็ว เฮ้ยสโล
เฮ้ย slow slow ยิงยิงยิงลุมยิงโอ้ย
สามอาร์ พีจี
อาร์ พี จี ไอ้เหี้ยเป็นคน slow ไอ้สัตว์เลย
โอ้ภาพสั่นภาพสั่น
เอา
ไอ้เหี้ย
ภาพสั่น
เฮ้ย
slow เลย
โอ้ยโคตรบอลเลย
แม่จีดี
มันเธอ
แม่
เฮ้ยยิงเฮ้ยระวังระวังคนมาป่าป่ามันถึกไอ้เหี้ย
สโนภาพสั่นเลย
อย่าอย่าบุ้มอย่า ขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงก่อนขึ้นที่สูงก่อนอ้าวเหี้ย
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ใครแม่งดูดกัญชาแถวนี้วะเหม็นเลย
เฮ้ยเก็บเวลาดิเก็บเวลาดิเก็บเวลาดิ สัตว์เอ้ย อาร์ พี จี มาแล้วเก็บ อาร์ พี จี ก่อน โอ้ทีมเอ้ยมันทีมเนี่ยทีมเขาอีกทีเดียวได้แล้วว่ะ
โอ้สโลไปอะสโลตามพา
มีซ้าย อาร์ พีจี อาร์ พี จี กำลังไป
ขอหน่อยเรียบร้อยไปหนึ่ง
วิจีสามหกขอหน่อย
โอ้โหเหี้ยโดนระเบิดเลยตัดเลยตายโอ้โห
อ้าวจบละ
ไอ้เหี้ย
โอ้ดีครับผมกับห้าต่อหกไงต่อให้หนึ่ง
โอ้ไม่ slow อะ slow โดนบาซูก้า
เฮ้ยโคตรบอลเลยอ่ะบอลเลย
โอ้เมื่อกี้ขนาดซูมยังเห็นบาซูก้า
โคตรบอลเลย
ยังไงห้าต่อหกไงโอ้ต่อให้หนึ่ง
โอ้
โจโจโจ
เฮ้ย เฮ้ยผมจริงๆอะทีมผมว่าเก่งแต่ทีมผมเขาอ่อนให้ไง
ไปหมวดนี้หมวดนี้หมวดนี้มันว่ะ
ผมก็รู้อยู่
โจเจ้า แต่ละคนหกสี่สามสองหนึ่งครบเลย
เฮ้อ
เกมรู้
โอ้ย ยี่สิบหกคิวโอ้เยนโด
โอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอาวุธสงครามว่ะอาวุธสงคราม ไอ้ใคร
เฮ้ยอันนี้เริ่ม อันนี้น่าจะโหดกว่าเดิมไหมเนี่ย
ไม่รำคาญในเสียงไอ้นี่จริงๆเลยไม่เข้าใจผิดว่าหูฟังเสีย
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
ให้มันเหมาะกับเป็นเอเลี่ยนนะเหมาะ
เอ้ยอย่าไปเก็บกัญชานะผมผมเตือนแล้วนะอย่าไปเก็บกัญชา
เมาเลย
มันมันนึกว่าทำหูฟังผมเสีย ขอตีสามหกเลยนั่นไงว่าแล้วมาแล้ว
เอ้ยเหี้ยใครเก็บมาวะโอ้แม่งเอ้ยอ๋อไม่เก็บแล้วฝั่งเขาได้ยินเหรอโอ้ยโอ้ย
อุ้ยเมาเมาแล้ว
เฮ้ยผมเก็บดวงตามาดวงตาคืออะไรไม่รู้
ดวงตาคือทำให้ฝ่ายตรงข้ามมองไม่เห็นเราครับ
อ๋อ
เฮ้ยดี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 เฮ้ยยิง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 
มองมองไม่เห็นเราในแมปอะ
ยิงยิง
เหมือนกูเดินไปมอบอะมองไม่เห็นอะ
ยาสโล
โอ้ย
ไอ้เก็บนี่ขอเก็บดิ
โอ้ย
เฮ้ยฝั่งฝั่งตรงข้ามได้ minigun เฮ้ย minigun เฮ้ย minigun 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 เออ
ฝ่ายตรงข้ามได้ไม่ได้ กัน
minigun
เฮ้ยหมาป่าหมาป่าเก็บหมาป่าฆ่าเขา
อุ้ยทำไมยิงไม่ตายสักที
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างใน
ไอเดียอยู่ข้างใน
เดี๋ยวพี่สา
สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยหมาแล้วเว้ยฮ่าฮ่าฆ่าหมา
เฮ้ย
โอ้ยกัญชาอีกแล้ว
แล้ว ฆ่าหมาแล้วเอ้ยเอ้ย
แต่คนคน
โอ้ย อันนี้คือถึงไหนเนี่ย
เยอะจังวันนี้
เฮ้ย อะไรจะมาเปิดกล้องเลยเหรอเฮ้ยเด็กหลานเกม
เฮ้ยผมโดน slow ผมโดน slow
สโลต
เฮ้ย
โดน
ามภา
เคยเห็นตรง
บ้า
พ เออโดนยิงหัวอีกแล้ว
ร้านเกมบนรถไฟน้อง
เออไปทำ
โหนะ
มันนั่งไปไหนล่ะ
สุดยอด
ฮะ
นั่งไปไหน
ไม่ กลับกลับหาดใหญ่
อ้าวไม่ทำงานทำการแล้วเหรอ
ไม่ได้มา
สโลอีกแล้ว
เปล่ามางานศพ
รวยแล้วไง
โอ้ยอีกแล้วนี
รวยแล้วพี่
่ ไอ้ปืน
รวย
ขายบุหรี่รวยแล้ว
ชี้อ่ะ
ขาย
โอ้ยเฮียมีที่การเอ้ยมันมีที่การไอ้เหี้ย
เอ้ย
เอ้ยมินิการเลยเอ้ย
แล้วกลับกลับกลับไทยไหนทำอะไร
ฮะ
ถอยหลังจังหวะนี้
เฮ้ยเฮียไม่ได้กันหนู
ไม่พี่ พี่กลับตอน
มินิกัน
ไปงานศพยาย
ไม่ได้
ไอ้ควักอาร์พีจีไม่ทันเมื่อกี้เลย
อ๋อ นี่นี่เอง เออตึงเกินตึงเกิน
ยังไง ปาก
ใครอยู่ข้างบนนะแม่เก็บรัวเลยยัดเก้กัญชาอีกแล้ว
ปาก
ไอ้อีกแล้ววะ
เฮ้ยทำไมคนหนึ่งเขาหลบได้อะทำไมผมแบบว่าต่อยไม่โดนเลยอะ
พี่ต่อยว่าวไง
เฮ้ยทำไมผมมาต่อยไม่โดนนะเฮ้ย
พี่ต่อยว่าวไง
เพราะพี่ขี้โม้ไง
เออพูดถูก
โอ้ยไม่ตายเฮ้ยผมเป็นหมาป่าแล้วตายด้วยโอ้โหโคตรอ่อนเลยเอ้ย
อะไรเนี่ยพี่อะไรเนี่ยโอ้
หมาป่ามาแล้วหมาป่ามาแล้ว ฮู้
โอ้ยแบ็คหมด
สโลว์อีกเลย
อ๋อสโลตามภา
ไปละไปละเสียงดัง
โอเคเจอกันพี่
พ
ไม่สโลว์อีกเว้ย
อ่ะสโลเข้าไปอีกเอา
ฝั่ง
สโลตามภาพ
สายังไงสา
มีคนแค้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสโลเสร็จก็เมาต่อเลยกู
เฮ้ยโอ้โหหมาป่าหมด
สโลเสร็จก็เมาต่อเลยเวรครับ
มามาได้ปืน
วิ่งมาทำไมพี่ชายโอ้ยใครไม่ยิงหลอยกูติดด้านข้างอีกแล้ว
โอ้โหโดนยิงหัวแตก
โอ้ไม่มันเลยชอบแบบเมื่อกี้มากกว่าโล่งกว่า
เฮ้ยเมื่อกี้มันไม่ได้
แบบนี้นี่มีแต่พวกเหลี่ยม <laughs> มีแต่พวกชอบหลบเหลี่ยม ไอ้สามเหลี่ยม
อู้เฉีย
โอ้ย
โอ้ยกัญชา
โอ้ยโดนบาซูก้าจ่อหน้าเลย
โอ้ยกัญชาพอแล้วเออมึน
เฮ้ยเฮียผมหันกล้องไม่ได้
โอ้ยโอ้ย อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยโอ้ยกล้องอ๋อกล้องเพี้ยนเลย
เฮ้ยกล้องเพี้ยนกล้องเพี้ยนโอ้โหนึกว่าเมาส์เสีย
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยมีคนเก็บมีคนเก็บของไอ้เฮ้ย แม่งทรมานทรมานทรมาน
กล้องเพี้ยนกล้องเพี้ยน กล้องเพี้ยนแป๊บ ทำอะไรพี่จั่วลมเสียใจด้วย
อุ๊ย
โอ้ยสวย
โอเคกล้องกลับมาเดิมแล้วนะที่สุด
กูสโลว์อีกแล้ว
สโลตามภาพ
เฮ้ยสาได้หมาเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้
อืมต่อยเตะต่อยตีแหกเลย
โอ้โห มาอยู่กับใครเนี่ยมาอยู่กับใครเนี่ย
ตัว
ถ้าเก็บของนี่มันได้หมดทั้งทีมเลยใช่ไหมถ้าสมมติว่าผมเก็บบูชาอะไรบ้าง
ไม่น่าไม่น่าใช่ครับน่าจะเป็นแบบอันเฉพาะอ่ะผมว่านะบูชาอาจจะใช่มั้ง
บูชามันก็อยู่แต่ละอันนะพี่
บูชาอาจจะใช่หรือเปล่ามันต้องอยู่ข้างบนอ่ะมันจะมีข้างบนอยู่อ่ะถ้าข้างบน
อ๋อ
อันนี้คือเล่นอะไรกันเนาะ
มีอ่ะ เล่นแบบแมปใหม่แมปใหม่
เกลียด slow
รำคาญสโลมากเลย
reload ช้ามาก
เอ้า
จบแล้ว
reload ช้ามาก
เอาหรอ
เฮ้ยผมเพลงอีกแล้วว่ะโอ้อีกรอบนึงว่ะอีกรอบนึงว่ะ
แพ้
เฮ้ยโอ้ยอีกรอบนึง
แบบแบบนี้มันมีแต่คนเหลี่ยมพี่แม่งเก็บสไนด์แล้วหลบอยู่ได้
มีคนติดเรา
ไอ้เซนโซไม่อยู่เหรอ
ตัวไม่อยู่เวนตัวไม่อยู่ตัวไปมันบอกว่าไปตีหมีอยู่อ่ะเออเดี๋ยวกลับมา
ตีหน้าพี่อ่ะ
เฮ้ย มันไม่ได้มันอยู่ที่ฝีมือแล้วมั้งทีมอ่ะ
ปืนดีมีชัยพอครึ่ง
ไอ้แต่ว่าหมาเล่นยากนะด่านเนี่ยรู้ป่ะ
รู้จะเก็บมินิกันในละเมื่อกี้
ผมมีอีกรอบโอเค
มัน Welcome to Power Pan มัน Power Pan ตรงไหน
มีอีกรอบมีอีกรอบ
โอเคแล้วมั้งฟังไม่รู้เรื่อง
รอบแก้รอบแก้
แก้ผ้า
<laughs>
ไม่ไม่ไม่แก้ผ้ามันต้องในโรงแรม
ใช่มันหลุดด้วย
เอากระชาไปกระชาไป
แนะนำ
อืมไม่ต้องมาลู่หน่อยค้างข้างฝาอ้อยก็พอ
เอาดอก็ได้พี่มาได้หมดแล้วผมอะ
ข้างฝาอ้อยก็
อุ้ย ล่วงไวยังวะ
โอ้ยแม่งได้ตาบอดอีกแล้ว
ลุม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 
ไว้หลัง
ลุมลุม เรียบร้อย
เอาไป เฮ้ยตาบอดเฮ้ยตาบอด
เฮ้ยโอ้ย
มันไหมมันไหม
ตาบอด
มันไหม ยิงมันเลยนะ
แกทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ได้สิพี่ผมทำไปแล้วไง
อู้หูตายตาย
นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอย่ามา นี่แน่ทำอะไรเครื่องระเบิดเหรอไม่ทันหรอก
เฮ้ยหมาป่าเอ้ย
มาปากเป็นชา แต่ไอ้ขึ้นไอ้พวกขึ้นหลังคาอ่ะบีดถีบอัดแด้งเลย ไอ้พวกซุ่มหลังคามามาทำไมมาทำไมไม่ต้องหลังคานี้ยึดแล้ว
อุ้ย ยิงโดนได้ไงวะ เฮ้ยข้างหลังข้างหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้านะหลังเข้า
บูมบูมมีในการยิงดิ
ผมหมดแล้วกระสุนผมหมดแล้วพี่กระสุนหมดแล้ว
อุ้ย โอ้โดนยิงอีก ไม่ตายอีก
ตีไงเข้าหัว
โอ้ยเกิดไกลซะด้วย
เอ้ยมันโดนลมด้วยเฮ้ย
โอ้ยโดน โดนลุม
เออกว่าจะตายได้ <laughs> คือยิงเข้าหัวไปหลายนัดแล้วนะแต่ไม่ยอมตาย
โดนลม เฮ้ยหมาหมา
เวลาด้วยเก็บเวลาสวย
You are in the zone
อู้มีแต่คน บนหลังคา อู้ตาย
โอ้ยโอ้โหแตก
อ๋อ อ๋ออ๋อ โอ้ยโอ้ยบักแดก
เขาอยู่เทิงหลังคาเขาอยู่เทิงหลังคา
ไอ้นี่มัน พลังพลังมาแล้ว พลังยิงไปเถอะไม่ได้การไม่ได้เข้าหรอก <laughs> ยิงไปเถอะ ทำอะไรทำอะไร เขายิงมุมมองบุคคลที่สามไอ้ <laughs> มุมมองคนที่หนึ่งทำไม ไหนไหนหมูบ่าบ่ามาแล้ว <laughs> เอ
หมาป่า
ไก่ตายแล้วไก่ตายแล้ว
เก็บคิวเก็บคิว
ไก่ตายแล้วหมาป่าไก่ตายแล้ว
ยังยังพี่เลือดเหลือครึ่ง เออตายตายยิง
อีกหัวจริง
slow ดิ
อืม
slow แม่งกูเกลียดจริง
จะสโลว์หมดด้วยนะประเด็น
ตายเพราะ slow
สโลว์อีกแล้ว
โอ้ย สวัสดีพี่ค่าขายไว้เมื่อกี้
โอ้กระสุนหมดอีก
โอ้ยกัญชากัญชา
อู้ อะไรมีรูตุงแรงไหม
พี่ minigun ขอหน่อย
minigun minigun
minigun minigun อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
อยากเล่นกันนักใช่ไหม slow slow slow
โอ้โตเอ้ย จะได้อยู่แล้ว
slow
โอ้โหโอ้บินหัว โอ้จิบหายละ
เอ้ยเมาไม่สลับนี่ว่ะถ้าเมา
ใช่พี่เมาส์มันสลับ
โอ้โอ้
แม่งไอ้ตัวเนี้ยเฮี้ยจริงไอ้เมาส์สลับเนี่ย
เฮียจริงเฮียจริง ใช่หายละ
เฮ้ยแม่งโดนแย่ง minigun มาแย่แล้ว
โดนแย่งแล้วชิบหาย
อุ้ย
เฮ้ยขโมยขโมย
โอ้ย minigun แม่งไม่มี อาร์ พี จี ให้กูหน่อยวะ
ระวังตัว minigun ด้วย โอ้ย
ไม่กลัวพี่นายยิงเข้ามา เดี๋ยวเจอผ่าครับหมด
ปุ๊บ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 กระโดดหลบนี่เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยทั้งหมดกันทั้งหมดกันทั้งหมดดิ อุ้ย
นี่เนี่ยไม่ได้กันเหรอแล้วไง <laughs> ตายอยู่ดีครับร่างกายเป็นมนุษย์
เอ้ยหมาบอกวะใช่หมาปะ
เฮ้ยหมามาว่ะชิบหาย
ใครหล่อยเข้ามา
หมามาว่ะชิบหาย
เฮ้ยหมามาถอยก่อน
เฮ้ยหมาหมามาฝั่งเราฝั่งเรา
หมามาหมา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 
เก็บทันไหม
เอาไอ้เชี่ยเฮ้ย
เอ อ
โดนไรเฟิลก่อน ใครแม่งส่องกูไอ้
slow เวลา slow slow
คือเก็บแล้วนะแต่มันไม่ยอมกลายร่างอะ
โอ้
เฮ้ยกระโดดสูงว่าหมา อืม
อ๋อกระโดดสูงด้วยยังไม่ได้ลองกระโดดเลย
เอ้า sniper หงายท้อง
โอ้
ไม่ทันหรอกหมดเวลาหมดเวลา
เฮ้ยมันกลายคนแล้วกลายคนแล้วเอาเลยเอาเลยกลายเป็นคนแล้ว
โอ้คนนึง
เฮ้ยมีมีคนมี
รวยอยู่
มีคนมีวิธีการ
เมาบ่เมา
เมาเมาเก็บกัญชา
คนอือ
โอ้ยสโลว์
โอ้ยสโลอีกแล้ว
โอ้ย
ไม่มีสไนด์เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
ใครมันยิงกู
ไม่รู้
โอ้ย slow เยอะจังวะ
นี่หมาป่าคนเมื่อกี้นี่หว่า <laughs> สวัสดีทำอะไร
อุ้ยแม่งเต็มเลยแม่งโอ้โหแม่งเต็มเลย
จบครับ
ครับ
โอ้เพก็ว้าว เออ โดนยิงไปลูกไปแล้วเลย
เฮ้ย อีพีเยอะว่ะหกพันเลยอะ
เยอะโอ้โหหมดนี่แม่ง
มันคูณสองครับพี่
คูณแล้วคูณแล้วคูณด้วยนะ
หมาป่านี่หมาป่านี่ยังไม่นรกเท่าไอ้เมาส์สลับกันนะเนี่ย
ใช่ไอ้เมาส์สลับกันนรกกว่าไอ้เมาส์สลับมุมอะ
โอ
เมาส์สลับมุ
สลับมุม
้
มเลย
ขยับอะ
ยเยอ
ไม่นรกจริง
นรกกว่า
ะ
ไม่บังคับยากกว่าหมาป่า
ใช่ใช่
โอเคครับผมก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ job ใหม่นั่นเองนะเพื่อนๆถ้าใครอยากเล่นก็ลองไปกดเล่นดูได้นะผมรอบนี้ผมก็อ่าลองเล่นไปประมาณสองรอบนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆผมก็จะไปกันแล้วนะครับผม ก็เลย <laughs> ชวนมาเล่น job ใหม่กันนั่นเองนะเพื่อนๆโอเคผมถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถเม้นบอกได้และสามารถเม้นติชมผมได้เลยนะครับโอเคผมเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม